กระเป๋าสตางค์สีฟ้า คนที่เกิดวันไหนบ้างที่ใช้แล้วเสริมทรัพย์รับโชคได้ดีมากๆ คนที่เกิดวันจันทร์ เกิดวันอังคาร เกิดวันพุธ ซึ่งก็จะมีความเป็นมงคลทั้งพุธกลางวันและพุธกลางคืน นอกจากนั้นแล้วนะคะสำหรับคนที่เกิดวันพุธถ้าใช้กระเป๋าสตางค์สีฟ้า นอกจากจะมีความเป็นมงคลของสีประจำวันเกิด ก็มีความเป็นมงคลเสริมการเงินและโชคลาภของศาสตร์ญี่ปุ่นด้วยค่ะ คนที่เกิดวันพฤหัสสีกระเป๋าสตางค์สีฟ้าก็ถือว่ามีความเป็นมงคลมากๆ รวมถึงคนที่เกิดวันศุกร์และคนที่เกิดวันเสาร์ เรามาดูกันค่ะว่ากระเป๋าสตางค์ศาสตร์ตัวเลขสีฟ้า มีความเป็นมงคลอะไรบ้าง ด้านในของกระเป๋าสตางค์นะคะ ลงยันพลังตัวเลขชุด 4289 และ 6395 ยันพลังตัวเลข 4289 และ 6395 เราลงทั้งหมด 4 จุดเลยนะคะ ซึ่ง 4289 จะเสริมในเรื่องของการเงิน การค้าขาย เสน่ห์วาจา ยันพลังตัวเลขชุด 6395 จะเสริมในเรื่องของโชคลาภ โชคลาภในเรื่องของการงาน การเงิน ความรัก และโชคลาภในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงรางวัลค่ะ ด้านในของกระเป๋าสตางค์นะคะ ก็จะมียันพลังตัวเลข 16 ตัวนะคะ ซึ่งก็จะมีพุทธคุณนอกเหนือจากยันพลังตัวเลขชุด 42896395 ก็จะมีชุดคู่เลขสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ผู้ใหญ่เมตตาอุปถัมภ์ชุดคู่เลขชื่อเสียงนะคะ ไม่ว่าเราจะทำกิจการการงานใดๆ ถ้าเรามีชื่อเสียงก็เป็นที่มาของเงินค่ะ นอกจากนั้นแล้วก็มีชุดคู่เลขตระกูลมหาเสน่ห์ซึ่งเสริมในเรื่องของการเงิน ความรัก และการช่วยเหลือเกื้อกูลจากคนรอบข้าง ไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์เป็นพุทธคุณเสริมในเรื่องของโชคลาภและการงาน อีกด้านหนึ่งของกระเป๋าสตางค์นะคะ ก็จะลงยันคาถาค่ะ ซึ่งยันนี้เป็นยันล้านนาที่อยู่ในปั๊บสาอายุหลายร้อยปี พุทธคุณเสริมในเรื่องของการเงิน โชคลาภและมหานิยม ซึ่งมหานิยมเป็นคำเหนือนะคะ ยันนี้เป็นยันล้านนาค่ะ กระเป๋าสตางค์ออกแบบให้มีช่องใส่บัตรจำนวน 8 ช่องนะคะ เหมาะสำหรับท่านไหนที่ชอบพกพาบัตรนะคะ สามารถใส่บัตรได้ด้านละ 8 ช่อง เลข 8 เป็นเลขแห่งการเงิน เป็นเลขแห่ง infinity ชาวจีนมีความเชื่อความศรัทธาในเรื่องของเลข 8 มากๆเลยนะคะ ว่าเลข 8 เป็นเลขเสริมในเรื่องของการเงิน ลักษณะของกระเป๋าสตางค์ออกแบบตามศาสตร์ฮวงจุ้ยและศาสตร์ญี่ปุ่นผสมผสานกันนะคะ ด้านในมีช่องสำหรับใส่เหรียญซึ่งสะดวกสบายในการพกพา มงคลด้วยจี้ดึงดูดเงิน เป็นรูปเครื่องหมาย Infinity และเครื่องหมาย S ดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งเครื่องหมายนี้เป็นสัญลักษณ์สากลที่คนทั้งโลกต่างให้การยอมรับว่าเป็นสัญลักษณ์ดึงดูดในเรื่องของการเงินและโชคลาภ กระเป๋าสตางค์ออกแบบให้มีซิปรอบเก็บเรียบ ซึ่งเป็นลักษณะที่ดีถูกต้องตามหลักฮวงจุ้ย รูปแบบของกระเป๋าสตางค์เป็นรูปทรงสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมทรงขอนไม้ ซึ่งหมายถึงความเจริญงอกงามและความอุดมสมบูรณ์ และนอกจากนั้นแล้วนะคะ ก็ยังเป็นลักษณะของกระเป๋าสตางค์ใบยาว ซึ่งเป็นลักษณะที่เงินชอบอยู่ เป็นลักษณะที่ถูกต้องตามศาสตร์ญี่ปุ่น ด้านหลังของกระเป๋าสตางค์ออกแบบเป็นพิเศษค่ะ เพื่อไม่ให้พลังงานปะปนกัน สามารถใส่เอกสารสลิปหรือเอกสารอื่นใดที่เราไม่ใช้แล้วแต่ไว้ใช้เตือนความจำก็มีช่องลึกทีเดียวนะคะเมื่อสักครู่ลืมบอกนะคะด้านในของกระเป๋าสตางค์สามารถพกพาโทรศัพท์มือถือได้นะคะสะดวกสบายในการใช้งานคล่องตัวเลยทีเดียวค่ะและสามารถใส่ธนบัตรใบละ 1,000 ได้ทั้งใบนะคะซึ่งเขาก็จะมีเคล็ดลับนิดนึงนะคะเวลาใส่เงินเข้าไปในกระเป๋าสตางค์ให้หั่นบริเวณด้านหัวใส่เข้าไปในกระเป๋าสตางค์อันนี้เป็นลักษณะที่ดีถูกต้องตามหลักฮวงจุ้ยและศาสตร์ญี่ปุ่นนะคะด้านนอกของกระเป๋าสตางค์นะคะโลโก้ค่ะออกแบบเป็นรูปสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมพีระมิดแห่งความมั่งคั่งซึ่งเป็นลักษณะเป็นดวงตารานะคะดวงตาแห่งเทพเจ้าเครื่องรางดึงดูดเงินสากลหางซิปออกแบบเป็นพิเศษนะคะมีสายคล้องสามารถถอดเก็บได้พร้อมจี้ดึงดูดเงินมงคลในทุกจุดค่ะยิงเลเซอร์ยันพลังตัวเลข9ตัวเป็นชุดคู่เลขของสิ่งศักดิ์สิทธิ์การใช้ของมงคลต่างๆนะคะถ้ามีพุทธคุณความเป็นมงคลเข้าช่วยจะทำให้มีสิ่งดีๆในเรื่องของการงานการเงินเพิ่มมากขึ้นอีกด้านหนึ่งค่ะเป็นสัญลักษณ์โลโก้ของเรานะคะเครื่องรางดึงดูดเงินสากลสัญลักษณ์ที่อยู่ในแบงก์1ดอลลาร์สหรัฐดึงดูดเงินเข้ากระเป๋าสตางค์อย่างไม่มีที่สิ้นสุดด้วยสัญลักษณ์เครื่องหมาย infinity สายคล้องสามารถถอดเก็บได้ในทุกๆรุ่นเลยนะคะซึ่งก็จะมีจี้ดึงดูดเงินที่เราออกแบบเป็นพิเศษค่ะเหมาะสำหรับไลฟ์สไตล์ในการใช้งานนะคะเครื่องหมาย S ดอลลาร์สหรัฐและเครื่องหมาย infinity กระเป๋าสตางค์ใบสีฟ้ารุ่นนี้นะคะราคาใบละ987 บาทฟรีค่าจัดส่งทั่วประเทศค่ะลูกค้าท่านไหนที่ใช้วิธีการโอนเงินนะคะมีของแทนคำขอบคุณไปให้ท่านไหนที่ใช้วิธีการเก็บเงินปลายทางขออนุญาตไม่แจกแต่ก็ฟรีค่าจัดส่งทั่วประเทศเหมือนกันค่ะทุกท่านที่รับกระเป๋าสตางค์ศาสตร์ตัวเลขของเราไปไม่ว่ารุ่นไหนสีไหนนะคะจะได้รับเคล็ดลับวิธีการเปิดกระเป๋าสตางค์ตามศาสตร์ญี่ปุ่นเป็นรูปแบบนามบัตรและหลังจากที่ใช้กระเป๋าสตางค์ของเราไปได้สักระยะหนึ่งค่ะเราจะมีเคล็ดลับเสริมการเงินและโชคลาภเป็นเคล็ดลับศาสตร์ญี่ปุ่นเราจะส่งมอบให้เป็นรูปแบบคลิปนะคะกระเป๋าสตางค์ใบสั้นหนัง PU สีฟ้าใบนี้นะคะด้านในก็จะมีลงยันพลังตัวเลขชุด 4289 และ 6395 นะคะซึ่ง 4289 6395 นี้ก็จะเสริมในเรื่องของการเงินการงานโชคลาภค้าขายเสน่ห์เมตตาและพุทธคุณของไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ซึ่งจะเสริมในเรื่องของการงานและโชคลาภยันคาถายันนี้เป็นยันล้านนาที่อยู่ในปั๊บสาอายุหลายร้อยปีค่ะพุทธคุณเสริมในเรื่องของการงานโชคลาภและมหานิยมยันพลังตัวเลข16ตัวซึ่งมีพุทธคุณนอกเหนือจากยันพลังตัวเลข16ตัวมีชุดคู่เลข159ซึ่งเป็นชุดคู่เลขของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้ใหญ่เมตตาบุญธรรมชื่อเสียงและชุดคู่เลขตระกูลมหาเสน่ห์นะคะนอกจากนั้นแล้วก็ยังมียันคาถาที่มีพุทธคุณเสริมในเรื่องของการงานการเงินโชคลาภเพิ่มเติมอีกนะคะกระเป๋าสตางค์ของเราออกแบบตามศาสตร์ฮวงจุ้ยและศาสตร์ญี่ปุ่นสามารถใส่ธนบัตรใบละ 1,000 ได้ทั้งใบค่ะซึ่งเป็นลักษณะที่ดีที่เงินชอบอยู่และเป็นลักษณะที่ดีถูกต้องตามหลักฮวงจุ้ยนะคะ รูปแบบของกระเป๋าสตางค์ของเรานะคะมีช่องคั่นกลางเพื่อไม่ให้พลังงานปะปนกันช่องใส่บัตรจำนวน8ช่องเลข8เป็นเลขแห่งการเงินเป็นเลขแห่ง infinity ซึ่งหลายท่านก็จะมีความเชื่อความศรัทธาในเรื่องเลข8นะคะเป็นเลขที่ดึงดูดเงินเข้ากระเป๋าสตางค์อย่างไม่มีที่สิ้นสุดค่ะด้านในก็จะมีช่องสำหรับใส่เหรียญนะคะและมีเครื่องหมาย infinity สัญลักษณ์ดึงดูดเงินเข้ากระเป๋าสตางค์อันนี้เราใช้วิธีการยิงเลเซอร์ตรงที่กระดุมเลยนะคะเพื่อเพิ่มความเป็นมงคลในทุกจุดให้กับกระเป๋าสตางค์ศาสตร์ตัวเลขของเราค่ะด้านนอกของกระเป๋าสตางค์นะคะโลโก้เครื่องรางดึงดูดเงินสากลสัญลักษณ์ที่อยู่ในแบงค์1ดอลลาร์สหรัฐและบริเวณหางซิปจัดเต็มความเป็นมงคลเหมือนกันนะคะด้วยยันพลังตัวเลข9ตัวเพื่อเสริมในเรื่องของการเงินและโชคลาภซึ่งเป็นชุดคู่เลขของสิ่งศักดิ์สิทธิ์และอีกด้านหนึ่งนะคะก็เป็นโลโก้ของเราเครื่องรางดึงดูดเงินพร้อมเครื่องหมาย infinity กระเป๋าสตางค์ของเราจัดเต็มความเป็นมงคลจริงๆค่ะกระเป๋าสตางค์หนัง PU ใบนี้นะคะราคาใบละ829 บาทฟรีค่าจัดส่งทั่วประเทศหนัง PU นะคะเขาจะมีอายุการใช้งานประมาณ 4-5 ปีนะคะลูกค้าท่านไหนที่ใช้วิธีการโอนเงินมีของแทนคำขอบคุณไปให้ลูกค้าท่านไหนที่ใช้วิธีการเก็บเงินปลายทางขออนุญาตไม่แจกนะคะแต่ก็ฟรีค่าจัดส่งทั่วประเทศเหมือนกันค่ะทุกท่านที่รับกระเป๋าสตางค์ศาสตร์ตัวเลขของเราไปเรามีเคล็ดลับวิธีการเปิดกระเป๋าสตางค์ตามศาสตร์ญี่ปุ่นเป็นรูปแบบนามบัตรส่งให้และท่านไหนที่อยากได้เคล็ดลับเสริมนะคะซึ่งเป็นเคล็ดลับเสริมการเงินและโชคลาภและการงานเป็นศาสตร์ญี่ปุ่นที่เราไปศึกษามาแจ้งเราได้นะคะเราก็จะมีเคล็ดลับเป็นคลิปส่งให้เฉพาะลูกค้ากระเป๋าสตางค์ศาสตร์ตัวเลขของเราเท่านั้นกระเป๋าสตางค์ของเราทุกใบทุกรุ่นทุกสีผ่านพิธีปลุกเสกเรียบร้อยแล้วนะคะรุ่นนี้เป็นกระเป๋าโทรศัพท์นะคะสะดวกสบายในการใช้งานเหมาะกับไลฟ์สไตล์นะคะที่ต้องการความคล่องตัวค่ะด้านในนะคะมีช่องสำหรับใส่โทรศัพท์มือถือซึ่งสามารถหยิบจับได้ง่ายๆสบายๆนะคะกระดุมออกแบบเป็นพิเศษค่ะเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินถูกต้องตามหลักฮวงจุ้ยด้านในช่องใส่โทรศัพท์นะคะเราแอบซ่อนความเป็นมงคลไว้ด้วยยันพลังตัวเลขชุด4289และ6395ซึ่งยันพลังตัวเลข2ชุดนี้จะเสริมในเรื่องของการงานการเงินโชคลาภค้าขายและเสน่ห์เมตตานะคะนอกจากนั้นแล้วด้านในก็จะมียันคาถาซึ่งยันนี้เป็นยันล้านนาที่อยู่ในปั๊บสาอายุหลายร้อยปีค่ะพุทธคุณเสริมในเรื่องของการเงินโชคลาภความรักและเสน่ห์เมตตาพุทธคุณเสริมในเรื่องของการเงินโชคลาภและมหานิยมซึ่งมหานิยมเป็นคำเหนือนะคะใช้วิธีการปั๊มจมลงทองด้านในค่ะด้านนอกโลโก้ของเราสัญลักษณ์สากลเครื่องรางดึงดูดเงินซึ่งเป็นสัญลักษณ์ที่อยู่ในแบงค์1ดอลลาร์สหรัฐนะคะเป็นสัญลักษณ์ที่ชินแสหลายท่านแนะนำนะคะถ้ามีไว้ในกระเป๋าสตางค์และให้หันโลโก้นี้มาไว้ด้านนอกของกระเป๋าสตางค์ถือเป็นเครื่องรางดึงดูดเงินได้ดีมากๆค่ะด้านข้างของกระเป๋าโทรศัพท์ใบนี้นะคะมีช่องสำหรับใส่เงิน ซึ่งสามารถใส่ได้ทั้งธนบัตรแล้วก็เหรียญเลยทีเดียวนะคะพร้อมกับจี้ดึงดูดเงินรุ่นนี้ออกแบบเป็นพิเศษค่ะยิงเลเซอร์ยันพลังตัวเลข9ตัวพุทธคุณของสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคอยดึงดูดสิ่งดีๆในเรื่องของการงานการเงินและโชคลาภมาให้พร้อมกับโลโก้ของเราสัญลักษณ์เครื่องรางดึงดูดเงินเข้ากระเป๋าสตางค์อย่างไม่มีที่สิ้นสุดด้วยเครื่องหมาย infinity ด้านหลังของกระเป๋าเราค่ะออกแบบเป็นพิเศษเลยนะคะให้มีช่องใส่บัตรจำนวน6ช่องเลข6เป็นเลขแห่งการเงินเป็นเลขแห่ง infinity ก็สามารถใส่บัตรได้ลึกทีเดียวนะคะปลอดภัยในการใช้งานและเรายังแอบซ่อนความเป็นมงคลด้วยค่ะด้วยตัวนะซึ่งหมายถึงหัวใจพระเจ้า5พระองค์ใครที่มีความศรัทธาในหลวงพ่อเกษมเขมโกตนบุญแห่งล้านนาก็จะทราบว่าหลังวัตถุมงคลของหลวงพ่อเกษมเขมโกจะมีตัวนะซึ่งหมายถึงหัวใจพระเจ้า5พระองค์และเราก็ได้ทำพิธีขออนุญาตครูบานะคะเพื่อนำพุทธคุณของตัวนะมาเสริมในเรื่องของการเงินและโชคลาภให้ลูกค้าอีกใช้วิธีการปั๊มจมนะคะซึ่งถ้าใครไม่สังเกตก็จะไม่ทราบค่ะว่าเราได้แอบซ่อนพุทธคุณความเป็นมงคลเพิ่มเติมนอกเหนือจากตัวนะแล้วก็ยังมียันคาถาซึ่งจะเสริมในเรื่องของการเงินการงานโชคลาภได้อีกทางหนึ่งนะคะกระเป๋าโทรศัพท์ของเรานอกจากจะผ่านพิธีปลุกเสกทุกใบแล้วนะคะรูปแบบการออกแบบค่ะก็มีสายสะพายที่สามารถปรับได้ตามความเหมาะสมนะคะบางท่านมีความรู้สึกว่าอยากให้มีความคล่องตัวก็อาจจะปรับสายสะพายได้และท่านไหนนะคะที่ต้องการความสะดวกสบายในการพกพาอาจจะใช้วิธีการคล้องกับเข็มขัดได้ซึ่งสายสะพายก็สามารถถอดเก็บได้สะดวกสบายในการใช้งานกระเป๋าโทรศัพท์รุ่นนี้ราคาเป็นละ987 บาทฟรีค่าจัดส่งทั่วประเทศไม่ว่าลูกค้าจะใช้วิธีการโอนเงินหรือเก็บเงินปลายทางถ้าเป็นการโอนเงินมีของแทนคำขอบคุณไปให้และหลังจากที่รับกระเป๋าสตางค์ของเราไปนะคะด้านในจะมีเคล็ดลับวิธีการเปิดกระเป๋าสตางค์ตามศาสตร์ญี่ปุ่นและเคล็ดลับการใช้พุทธคุณความเป็นมงคลในกระเป๋าสตางค์หลังจากที่รับกระเป๋าสตางค์ของเราไปได้ประมาณ1เดือนนะคะเรามีเคล็ดลับเสริมเป็นเคล็ดลับเสริมการเงินและโชคลาภตามศาสตร์ญี่ปุ่นซึ่งเป็นเคล็ดลับที่เราไปศึกษามา กระเป๋าสตางค์ศาสตร์ตัวเลขของเราไม่ได้มีเพียงแค่สีฟ้าสีเดียวนะคะมีสีดำสีน้ำเงินสีน้ำตาลสีเขียวสีแดงสีม่วงรวมถึงสีฟ้าด้วยนะคะซึ่งสีกระเป๋าสตางค์ก็มีความเป็นมงคลประจำวันเกิดสนใจบูชากระเป๋าสตางค์ศาสตร์ตัวเลขของเราทักมาได้ค่ะที่ไลน์รับทรัพย์ไม่ต้องพิมพ์แอดนะคะพิมพ์ RABSUP มาได้เลยนะคะหรือไม่งั้นก็ที่เบอร์โทรศัพท์ 061-239-9287 ซึ่งกระเป๋าสตางค์ศาสตร์ตัวเลขของเรานอกจากรูปแบบสีที่มีความเป็นมงคลตามศาสตร์ฮวงจุ้ยและศาสตร์ญี่ปุ่นผสมผสานกันกระเป๋าสตางค์ของเราผ่านพิธีปลุกเสกทุกใบพุทธคุณความเป็นมงคลเราจัดเต็มในทุกจุดค่ะไม่ว่าจะเป็นยันพลังตัวเลขชุด 42896395 กระเป๋าสตางค์ลงยันพลังตัวเลขชุด 4289 และ 6395 ลงยันพลังตัวเลข 16 ตัว ลงยันคาถาพุทธคุณไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์นอกจากนั้นแล้วไม่ว่าจะเป็นโลโก้ หางซิป และจี้ดึงดูดเงิน จัดเต็มความเป็นมงคลในทุกๆจุด ไม่ว่าจะเป็นสามเหลี่ยมพีระมิดแห่งความมั่งคั่ง ยันพลังตัวเลข 9 ตัวเสริมการเงินและโชคลาภ เครื่องหมาย infinity เครื่องหมาย S ดอลลาร์สหรัฐ เราจัดเต็มความเป็นมงคลในทุกจุด แม้กระทั่งเคล็ดลับวิธีการเปิดกระเป๋าสตางค์ตามศาสตร์ญี่ปุ่น และคลิปเคล็ดลับเสริมการเงินและโชคลาภ อย่างที่รีวิวที่ท่านเห็นผลตอบรับของลูกค้าของเรามีเยอะจริงๆค่ะ มีหลายร้อยท่านนะคะ ค่ะ สนใจให้กระเป๋าสตางค์ศาสตร์ตัวเลขของเราเป็นตัวช่วยดีๆในเรื่องของการเงินการงานโชคลาภค้าขายเสน่ห์เมตตา ทักเรามาได้นะคะ ที่ไลน์รับทรัพย์ RABSUP ไม่ต้องพิมพ์แอดนำหน้านะคะ หรือไม่งั้นก็เบอร์โทรศัพท์ 061-239-9287 ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามและฟังจนจบแล้วพบกันนะคะ สวัสดีค่ะ